สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรอันเป็นที่เคารพรักครับผมพบกับต้อมแทรคเตอร์ครับผมเมื่อนี้มีรถนำเสนอ 1 คันนะครับ เช่นเคยเป็นคูโบต้า GL 27นะครับ GL 27 ก็คือ 27 แรงม้าครับ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อพวงมาลัยพาวเวอร์เกียร์ shuttle 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอย มาพร้อมกับตู้แอร์นะครับตู้แอร์ลมออกนะครับแต่แอร์บ่เย็นคันนี้แจ้งก่อนแจ้งราคาไปเลยนะครับคันนี้ 240,000 บาทนะครับยางดีทั้ง4เซนรถใช้งานมา1,500 ชั่วโมงนะครับผมตัวนี้ พวกซีลบ่มีหัวมีซึมเลยนะครับแห้งๆเลยครับตัวนี้แห้งๆเลยสีเดิมเครื่องเดิมนะครับผมมีกระจกให้นะครับผมชุดนี้มีแคหลังเรียบร้อยนะครับผม กะ ยางดีครับยางดีสเปคยางหลัง 11.2 24 ท่านสิไปใส่ 12.4 24 ก็ได้นะครับผมใส่ได้เปลี่ยนยางใหม่ก็ได้นะครับส่วนยางหน้านะครับ8-16นะครับขอบ 16 นะครับหน้า8นะครับผมพร้อม สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวผมสิ test ระบบให้เบิ้งนะครับ อยู่ในตู้เสียงอาจจะบ่ชัดนะครับพี่น้องแต่ขออภัยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ก่อน จักหน่อยนะครับ โอเคสตาร์ทได้เลยบ่ต้องเผาหัวนะครับสตาร์ทได้เลยบ่ต้องเผาหัว เปิดให้ลมเขาจักหน่อยนะครับ พัดลม ลมออกอยู่ครับแต่แอร์บ่เย็นนะครับผมแอร์บ่เย็น ตัวนี้ตัวปัดน้ำฝนนะครับตัวปัดกระจกนะครับยังใส่งานได้ปกติอยู่นะครับ เห็นไหมครับยังใส่งานได้ปกติอยู่ตัวปัดน้ำฝนนะครับ โอเคเดี๋ยวครับให้เบิ้งนะครับผม พวงมาลัยพาวเวอร์ครับพี่น้องของโตอยู่นะครับ16 เกียร์เดินหน้า16 เกียร์ถอย นะครับคูโบต้า GL 27นะครับ GL 27รถใหญ่ครับเลี้ยวบวิดครับ shuttle นะครับ shuttle ถอยหลังเดินหน้าคล่องตัวโฟวินพร้อมนะครับ เดินหน้าถอยหลังความเร็วซ้ำกันนะครับถ้าพี่น้องใส่เกียร์สูงมันก็สูงซ้ำกันนะครับอันนี้คือข้อดีของเกียร์ shuttle นะครับ shuttle เดินหน้าถอยหลังเท่ากันนะครับเท่ากันอย่าง16อย่างตอนนี้ผมใส่เกียร์16อยู่เดินหน้าเกียร์16ถอยหลังกับเกียร์16นะครับ ครับ รถใหญ่นะครับตัวใหญ่ความกว้างตัว ช่วงล้อมันครับ140 เส้นนะครับ140 เส้น ครับ ตัวนี้เทียบเท่า36 ไทยนะครับ เทียบเท่า36แรงของไทยนะครับ ตรงที่โค้งเพราะว่าถนนแคบนะครับ มันเลี้ยวเลยไม่ได้ครับบวิดนะครับ คูโบต้า GL 21นะครับเฮ้ย27ครับขอโทษครับ GL 27 GL 27พี่น้อง กะพ่อของปากของคอพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ สภาพ ครับสภาพ ตัวระบบยกหางหลังก็ยังปกติดีอยู่นะครับผมปรับให้เบิ่งก็ได้อันนี้กระบอกนะครับกระบอกปรับเอียงนะครับ ปรับทั้งรถนะครับอันนี้ผมยืนอยู่ข้างหลังแต่ว่าเปิดกระจกหลังนะครับ ครับปรับขึ้นปรับลงปกตินะครับตัวนี้ ส่วนไอตัวยกหางหลัง นะครับยกหางหลังเดี๋ยวขึ้นไปยกให้เบิ้งนะครับ ครับตัวนี้ ยังฟิตแห้งพี่น้องนะครับยังฟิตแห้งอยู่นะครับ เดี๋ยวเบิ้ง PTO กันเลยนะครับเบิ้ง PTO กันนะครับเบิ้ง PTO กัน PTO มีอยู่4เกียร์นะครับ4เกียร์ อันนี้เกียร์1นะครับ2เกียร์2เกียร์3นะครับ เกียร์4แล้วก็ PTO เกียร์ถอยนะครับพิเศษของตัวนี้เป็นมี PTO เกียร์ถอยด้วยนะครับ 1,512 ชั่วโมงพี่น้อง 240,000 บาทนะครับผมพวงมาลัย power นะครับอันนี้หมุนให้เบิ้งเลย นะครับพวงมาลัย power นะครับหมุนง่ายๆนะครับผม พวกเกียร์วัดนะครับพวกเข็มไม้ขึ้นเมดนะครับผมตัวนี้ขึ้นเมด นะครับ เดี๋ยวพาเบิ้งตัวเครื่องนะครับเบิ้งเครื่อง ตัวนี้บ่หัวบ่ซึมนะครับบ่มีหัวบ่มีซึมเลยสภาพดี นะครับสภาพดีนะครับ เดี๋ยวเบิ้ง เครื่องมันอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ เบิ้งไออยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ บ่มีไอนะครับบ่ดันด้วยนะครับ อยู่ใต้ใดนะครับช่องเปิดเบิ้งนะครับช่องระบายมัน สีเดิมๆพี่น้อง แล้วก็หมอน้ำนะครับหมอน้ำ นี่นะครับน้ำรอเย็นจากญี่ปุ่นนะครับเขียวๆเลย นะครับ ตัวนี้ราคา 240,000 บาทนะครับพร้อมตู้แอร์แต่ว่าต้องไปไล่ระบบแอร์เอาเองนะครับผมแอร์บ่เย็นนะครับแต่ว่าลมออกอยู่ ผม ก็พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับอยากได้รถใหญ่ๆแบบนี้มีตู้แบบนี้นะครับผมเฉพาะราคาตัวตู้นะครับถ้าตีไปต่อใหม่ในไทยนะครับกับประมาณ 80,000แหละครับพี่น้อง อันนี้ตู้แอร์พร้อมกับตัวรถ240,000ถือว่าถูกมากนะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ 0957494116 ครับ 0957494116 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมพิกัดร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดโคราชนะครับผมมาบ่ถึกมาบ่เห็นโทรมาก่อนนะครับวันนี้ต้อมแทรคเตอร์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ